ท่านนักรบแห่งพงไพรจงกำขวานของท่านให้แน่ให้มั่น แล้วฟาดลงไปดังพระสุธากัปนาต
นี่
ให้สะเทือนเรือนลั่นไปยังบรรพบุรุษของท่านให้เขาได้ยิน
ไอ้นี่ ท่าน ข้าเป็นผู้ปลดปล่อยท่าน จงมาร่วมต่อสู้ด้วยกันเพื่อปลดแอกไปสู่ชีวิตที่ดีกว่าเถิด
พอดึงไฟออกมาได้อะ
เฮ้ย
ตัวไฟเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีส้ม
เออเอาแล้วกลับมาใช้ปกติ
แล้วมันก็ดีดพึบเป็นเส้นเลเซอร์ไฟอะ
โอ้ย
ผมก็หลบมาอย่างงี้ปึ๊บมันก็
เอาล่ะต้องใช้ skill แล้ว
สวนกันหน่อย
หยิบบันทึกขึ้นมาแล้วก็ไล่คาถา
เฮ้ย
เจ้าสัตว์ร้าย
เฮ้ย
แห่งขุมนรก ข้าจะทำการส่งเจ้ากลับไปยังดินแดนที่คู่ควร
นี่
manipulate
ภาพที่คุณเห็นน่ะคืออีเนี่ยอีที่แม่งไม่พูดเลยอ่ะดีแม่งเดินแบบเนี้ย
ที่มาของคำว่าพูดน้อยต่อยหนัก
พลิกโฉมวงการ roleplay ทุ่มเททั้งชีวิตเต็มที่เพื่อหนังสือเล่มนี้ โดย จี เอ็ม Arm Epic เล่มนี้เล่มเดียวเอาไปใช้ run เกม roleplay ได้ทุกรูปแบบ fantacy สยองขวัญ สืบสวนสอบสวนหรือแนวอื่นๆ
เราออกแบบมาเพื่อให้ทุกคนสามารถลุกขึ้นมาเป็น จี เอ็ม ได้ครับ ไม่ว่าจะเอาไป run เล่นที่บ้านกับเพื่อน หรือว่าไปรับงาน run ที่ร้านก็สามารถใช้หนังสือเล่มนี้ได้อย่างสะดวกสบายเลย รอ pre-order นะสุ่มเจ้า
สุ่มเจ้าเครียดว่ะ
สุ่มเจ้าก็สุ่มเจ้าก็พวกคุณไงพี่